สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พี่TIK'Sสิพาพี่น้องมาแต่งคัพเค้กช่อดอกไม้เนาะจ้าสำหรับวันวาเลนไทน์ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้า พี่TIK'Sจะใส่คัพเค้กน้อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ คัพเค้กน้อย หลังจากนั้นเราก็เริ่มต้นบีบดอกกุหลาบกันเลยจ้า แต่ว่าพี่น้องจะบีบดอกอันใดก็ได้เนาะค่ะบ่ได้ว่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าดอกที่ง่ายสำหรับพี่TIK'Sพี่TIK'Sคือว่าพี่TIK'Sจะใส่ดอกกุหลาบจ้า เป็นดอกที่ง่ายแล้ว <laughs> ดอกอื่นมันบีบยากค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sก็บีบได้อยู่แต่ว่า มันใช้เวลานานค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sมักความเร็ว เร็วเฮ็ดได้หลายนะคะพี่น้อง เฮ็ดได้หลายแล้วก็เสร็จไวนะคะพี่น้อง นี่ล่ะ อันนี้ของพี่TIK'S <laughs> สโลแกนพี่TIK'Sเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่จ้า เป็นดอกที่ดอกต่อไปค่ะพี่น้อง ดอกที่สอง มื้อนี้น่ะพี่TIK'Sก็เฮ็ดเป็นช่อดอกไม้ค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sเฮ็ดล่อลูกค้าอีกแล้วจ้าพี่น้อง เฮ็ดล่อลูกค้า คือว่าพี่TIK'Sเฮ็ดหลายๆแบบ อันที่พี่TIK'S เฮ็ดแบบว่าโชว์ลูกค้าน่ะ พี่TIK'Sก็ขายออกไปเบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์เป็นสัปดาห์วันวาเลนไทน์แล้วจ้า พี่TIK'Sเตรียมของไว้หลายหลายค่ะพี่น้อง สัปดาห์นี้ก็คือว่าเฮ็ดงานหนักมากๆเลยค่ะ บีบจนมือหงิกมืองอเลยค่ะพี่น้องจ้า โดยเฉพาะดอกไม้ เพราะดอกไม้มันจะใช้เวลานานเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็คือว่าคำนี้เราต้องเฮ็ดเร็วค่ะพี่น้อง ก็คือว่าก็บ่ได้เน้นความละเอียดหยังมากมาย ก็คือว่าขอให้เป็นดอกไม้ แต่ว่าโดยผลรวมแล้วมันก็โอเคค่ะพี่น้อง มันก็สวยงามเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าดอกไม้มันก็งามในตัวของมันเอง บีบเสร็จแล้วครีมบ่เละหรืออิหยังบ่เละจั่งซี้มันก็โอเคแล้วค่ะพี่น้อง ขอให้ครีมมันอยู่รูป ก็คือว่ามันบีบใส่ได้มันสวยเนาะจ้ะเนาะ พี่TIK'Sบีบเสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sก็เอาไปไว้ไปแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะพี่น้อง ไปแช่ไว้ในช่องฟรีซเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าให้พี่น้องหาแบบว่าใส่ ถ้าเกิดเฮ็ดแบบนี้ก็คือว่าหาอิหยังห่อเนาะค่ะพี่น้อง เป็นพลาสติกหรือใส่กะลังไว้ ก็คือว่าห้ามให้อากาศเข้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เนื้อเค้กเรานี่แข็งค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดพี่น้องแบบว่าเอาตัวเค้กไปใส่ในตู้เย็นเลย มันจะแข็งค่ะพี่น้อง เวลาออกมากินน่ะเนื้อเค้กมันจะบ่นุ่มเด้อจ้ะ ถึงแม้เราสิแช่ในตู้เย็นก็อย่า ฉะนั้นพี่น้องต้องหาพลาสติกห่อแล้วก็แบบว่าแบบปิดปากให้สนิทเลยค่ะพี่น้อง ปิดทุกอย่างให้สนิทเนาะ ใส่ภาชนะอิหยังเรียบร้อย ห้ามให้อากาศเข้า แล้วเนื้อเค้กมันก็จะนุ่มคือเก่าจ้ะ เวลาเรานำออกมาจากตู้เย็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ พี่TIK'Sก็บีบจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sก็บีบแล้วพี่TIK'Sก็ไปแช่ไว้ในช่องฟรีซด้านหลังพี่TIK'Sนะคะพี่น้อง เป็นตู้เย็นใหญ่ เอาเรียงไว้เลย เพราะว่าถ้าเกิดวาเลนไทน์แท้ๆล่ะมันสิเฮ็ดขายบ่ทันเด้พี่น้อง ก็คือว่าพี่TIK'Sก็ต้องมาเริ่มเฮ็ดไว้ตั้งแต่อาทิตย์นี้เนาะจ้ะเนาะ ก็คือว่าเฮ็ดบีบไว้ไปเรื่อยๆ ทั้งคัพเค้กทั้งเค้ก เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดเสร็จแล้วก็แค่แช่ไว้ในตู้เย็น แช่ช่องฟรีซไว้ ส่วนเฮ็ดขายบ่ทัน บัดนี้พยายามถึงเวลาเฮาสิขายสิ เฮาก็ออกมาเลยค่ะพี่น้องทีเดียว บัดนี้มันก็สิง่ายสำหรับเฮาเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็จะบ่ได้เร่ง เฮาก็จะบ่ได้เมื่อย หลังจากพี่TIK'Sบีบดอกกุหลาบแล้วเนาะจ้า พี่TIK'Sก็บีบเป็นอันดอกมัมจ้ะพี่น้อง ดอกมัมน่ะพี่TIK'Sใส่เบอร์อัน 79 เนาะค่ะเนาะ เบอร์ 79 เด้อ พี่น้องไปเบิ่งเอาที่พี่TIK'Sอันโพสต์หัวทิปนะ เบอร์ 79 อันใด มันจะมีเบอร์ 79 เบอร์ 80 พี่น้องสามารถใส่อันใดก็ได้ค่ะพี่น้อง ได้แบบเดียวกัน อันดอกกุหลาบอันนี้นะพี่TIK'Sใส่อันเบอร์ 104 นะคะเนาะ เป็นเบอร์ปกติ เบอร์น้อยปกติเฮาแบบว่าเบอร์มาตรฐานเฮาค่ะพี่น้อง เป็นดอกมาตรฐานเนาะ ถ้าเกิดเบอร์ 125 เนี่ยมันสิใหญ่ แต่มันก็งามอีกแบบนึง พี่TIK'Sก็มักใส่แบบสองแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง หัวบีบ ก็บีบดอกมัมจ้าพี่น้อง บีบไปเรื่อยๆนะจ้านะ บีบแล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้นจ้า แต่ว่าพี่น้องต้องบีบให้มันเสมอนะคะพี่น้องเนาะ แบบว่าทำมือมันเสมอ ถ้าเกิดมันบ่เสมอแล้ว ดอกมันน่ะ กลีบมันน่ะ มันจะบ่ตั้งค่ะพี่น้อง มันจะเหลว ให้พี่น้องบีบให้เนื้อครีมมันออกนะคะ แล้วบีบแช่ไว้แล้วก็ดึงขึ้น บีบแช่แล้วก็ดึงขึ้น แต่ว่าทำเร็วๆจะสวย เสร็จแล้วจ้า ดอกไม้ หลังจากนั้นเนาะจ้า พี่TIK'Sก็จะมาเรียงดอกไม้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะพี่TIK'Sอันวางแผนไว้ค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sวางแผนไว้ว่าพี่TIK'Sจะทำสามเค้กเนาะค่ะเนาะ สามเค้กสามไอเดียว่าซั่นว่า บัดนี้อันหลังจากเฮ็ดอันตัวนี้เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้อันแบบว่ากดวิดีโอไว้เนาะค่ะ มันก็ลั่นไปอยู่ แล้วบัดนี้พอมาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งแหม อันแบตเบิดพี่น้องเอ้ย เสียดาย ทำเค้กแบบก็เลยได้อันเดียวค่ะพี่น้อง <laughs> ขอโทษพี่น้องหลายๆนะจ๊ะเด้อ เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วบ่ได้เบิ่งค่ะพี่น้อง แล้วพี่TIK'Sก็บ่ได้เอาแนวชาร์จแบตไปนำบัดนี้ ก็เลยบ่มีกล้อง <laughs> ก็เลยได้อันเดียวค่ะพี่น้อง ดอกสีขาวพี่TIK'Sว่าสิบีบอีกดอกนึงแล้วมันเบิดพอดีค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sเลยใส่3ดอก แต่ว่าพี่TIK'Sเรียงบ่ค่อยสวยเด้อ ถ้าเกิดมีดอกขาวอีกดอกนึงมาไว้หัวมุมมันหม่องขวามือนี่จะพอดีเลยค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sเรียงดอกไม้ผิด แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกจ้า แต่ว่ามันดอกไม้มันสวยของมัน แบบว่ามันสวยในตัวของมันเองเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็ตกแต่งใบจ้าพี่น้องจ้า เสียดายพี่น้องมื้อนี้พี่TIK'Sขอโทษหลายๆแท้ พี่TIK'Sก็บ่ได้เบิ่งแบตโทรศัพท์มื้อเช้านี่ แบตเบิด หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'Sใส่สีเขียวจ้าพี่น้องใส่สีเขียวมาบีบทำเป็นก้านดอกไม้ค่ะง่ายๆเนาะค่ะอันนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้ขายดีดีเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าพี่TIK'Sก็บ่ค่อยได้มักเฮ็ดปานใดเพราะว่ามันนานแล้ว <laughs> พี่TIK'Sขายอยู่17เหรียญค่ะพี่น้องพี่TIK'Sขายถูกๆแต่ว่าร้านอื่นเขาเจ้าขายแพงกว่านี้เด้อนะแต่ว่าร้านพี่TIK'Sเนี่ยขายถูกๆมากๆเลย คนก็เลยนิยมมาร้านนี้ หลังจากนั้นเนาะจ้ะพี่TIK'Sก็ทำเป็นโบค่ะพี่น้องเอาริบบิ้นแท้เฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ทำเป็นโบแล้วก็ติดเลยเนาะจ้ะเนาะง่ายๆค่ะสวย นี่จ้าเสร็จแล้วค่ะพี่น้องพี่TIK'Sก็โรย sprinkle นะคะเนาะ เสร็จแล้วจ้า นี่จ้า พี่TIK'Sขอโทษหลายๆพี่TIK'Sวางดอกไม้ผิดพี่น้องวางดอกมัมผิด แต่ว่าก็บ่เป็นหยังมันก็ยังสวยอยู่นะจ๊ะเนาะ พี่TIK'Sก็ใส่ดอกผีเสื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ เสร็จแล้วจ้าง่ายๆค่ะพี่น้องไอเดียง่ายๆ เอาไปให้ผู้สาวก็ได้เด้อวันวาเลนไทน์กินได้พร้อมค่ะเป็นดอกกุหลาบกินได้เลย